เออคันนี้แจ๋วเว้ย
Wohin fliegst du, Justin? Nach Thailand?
จริง
Nach Thailand? Nach oben.
นี่มันถูกวะ
Wohin fliegst du? Nach oben ครับ
บาย
นายนาย
จะกลัวทำไมเนี่ยโอ้
เออ อันนี้มันดีนะ มันขึ้นสูงนะเนี่ย
มากเลยลูก
นะ มันขึ้นสูงอยู่นะ
ดูสาวยังไม่
เออ สาวยังไม่กลัวเลย
หมาฝรั่งหลุด
<laughs> เก็บกินด้วย เก็บกินด้วย
กูจะคอยดูถ้ามันได้ลูกชาย
เก็บกินด้วย เออ
จะคอยดูลูกชายมัน
อะไร Keine Angst, Justin, keine Angst.
ไกด์สต็อป
หูแดงหมดแล้ว
เออ เก่งๆ ช่วยกันช่วยกันลูก ช่วยกันหมุน ช่วยกัน เออ
เก่งมากลูกจัสติน
เออ เก่งมากจัสตินจัสตินเป็น Pilot ละจัสตินเป็น Pilot จัสติน
โอ้โห
จัสตินเป็น Pilot ใช่ไหมลูก
เก่งมากลูก
Bist du Pilot werden, Justin? Oh, Angst, keine Angst, Justin, keine Angst. เออเห็นไหมลูก อันนี้เดี๋ยวคอยดูพอให้ลงนะ อยากจะขี่ต่อ วิ Pilot
มาใหม่
มาใหม่ <laughs>
ต้องมามงมาใหม่
ไม่พอใจเหรอ
นะมีตังค์ง้อที่ไหนแล้วมีตังค์
มีตังมีตังขอตังขอตังไปจัสตินไป
ไปจัสตินไปลูกเดี๋ยวงานเข้า
ถึงมันรู้จักเอาตังค์ไปจ่ายนะ
ก็ตอนที่อยู่เมือง